สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเรียนคำคล้องจองกับคุณครูฝ้ายนะคะ ในคาบวิชาภาษาไทยค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเรียนกันเลยค่ะ คำคล้องจองคืออะไรคะนักเรียนเคยได้ยินไหม อาจจะยังไม่คุ้นนะคะ ที่จริงคำคล้องจองเราต้องเรียนตั้งแต่ภาคเรียนที่1นะคะ แต่เนื่องจากพวกเรายังอ่านไม่คล่องนะคะ แล้วก็ยังรู้จักสระไม่ครบนะคะ คุณครูจะ เลื่อนมาเรียนในภาคเรียนที่2นะคะคำคล้องจองคือคำที่ใช้สระเดียวกันนะคะ แต่ถ้าคำนั้นมีตัวสะกดต้องใช้สระและตัวสะกดมาตราเดียวกันเท่านั้นค่ะ ว่าแต่คำคล้องจองเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ มันมีหลายแบบนะคะ อันนี้จะเป็นคำคล้องจองแบบ1พยางค์ พยางค์แปลว่าอะไรคะ การเปล่งเสียงออกมานะคะ เปล่งเสียงออกมากี่ครั้ง เช่นพูดว่าครู อันนี้1ครั้งถูกไหมคะ แต่ถ้าพูดว่าครูฝ้าย เราเปล่งเสียงออกมาเป็นคำนะคะ กี่เสียงคะใช้เสียงการเปล่งนะคะ2ครั้ง จึงเรียกว่า2พยางค์นะคะ รอบแรกคุณครูจะให้นักเรียนดู1พยางค์ก่อนมาดูตัวอย่างค่ะ อ่านนะคะ คำนี้อ่านว่าดู ใช้สระอู อ่านสะกดเป็นดออูดูนะคะ ดังนั้นคำที่จะคล้องจองกับคำว่าดูต้องใช้สระอะไรคะเด็กๆต้องใช้สระอูให้เหมือนเพื่อนๆนะคะมาดูค่ะ คำไหนเอ่ย ปู ปออูปู ใช้สระอูไหมคะ ใช่ค่ะ งออูงูสระอู หออูหู สระอู หอมออูหมู สระอู หอนออูหนู สระอู คำทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นคำที่สามารถนำมาคล้องจองกันได้ เพราะเขาใช้สระเดียวกัน เข้าใจหรือยังคะ ลองมาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ กออินอกิน คำว่ากินใช้สระอะไรคะใช้สระอิ และตัวสะกดคือนอหนูด้วย ดันมีสระและนอหนูเป็นตัวสะกดหรือมาตราแม่กลนั่นเอง ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองกับคำว่ากินได้นั้นจะต้องทำไมคะ ใช้สระอิแล้วก็ คำมาตราแม่กลเป็นตัวสะกดนั่นเองเพราะฉะนั้นมาดูค่ะ บิน ดิน หิน ศิล ริน เห็นไหมคะ จากคำที่เรียนเห็นอยู่ด้านหน้าแล้วเราเพิ่งอ่านไปนะคะ เป็นคำที่ออกเปล่งเสียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เรียกว่า1พยางค์ เขาใช้สระอิและคำทุกคำเป็นนอหนูสะกดหรือมาตราแม่กุลนั่นเอง จึงบอกได้ว่าเป็นคำที่สามารถมาคล้องจองกับคำว่ากินได้นั่นเองค่ะ ต่อนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรกอเอียวอเกียวไม้เอกเกี่ยว สระที่ใช้คือเออียอคือสระอะไรคะสระเอียแล้วก็ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองกับคำว่าเกี่ยวก็ต้องใช้สระเอียกับวอแหวนหรือมาตราแม่เกิลนั่นเอง ดังนั้นเป็นคำว่าอะไรบ้างเอ่ย เที่ยวดอเอียวอเดียวนะคะ เหี่ยวหอเอียวอเหี่ยวไม่เอกเหี่ยว ลอเอียวอเลี้ยวไม่โทเลี้ยว ขอเอียวอเขียวไม่โทเขี้ยว นะคะจะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้แต่คำที่เห็นนี้เขาใช้สระเอียและวอแหวนเป็นตัวสะกดดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองกับคำว่าเกี่ยวนะคะที่เราเห็นก็มีเที่ยวเดียว เหี่ยวเลี้ยวเขี้ยวนะคะล้วนเป็นคำที่คล้องจองและมีหนึ่งพยางค์นะคะโอเคเข้าใจเนาะ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะคำนี้นะคะกอโอบกบใช้สระโอนะคะแล้วก็ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองกับคำว่ากบต้องใช้สระโอและบอใบไม้เป็นตัวสะกดเช่นเดียวกัน มาดูค่ะ จบนะคะจอโอบอจบ ตอโอบอตบ พอโอบอพบ รอโอบอรบ อโอบออบเห็นไหมคะสระโอทั้งนั้นและบอใบไม้เป็นตัวสะกดคำเหล่านี้คือคำที่สามารถมาคล้องจองกับคำว่ากบได้นั่นเองโอเคนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่ากอาดอกาดคำนี้ใช้สระอา และใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะถ้ามีสระแล้วสระต้องเหมือนกันถ้ามีตัวสะกดแล้วตัวสะกดก็ต้องเหมือนกันด้วยมาดูค่ะคำว่าอะไรได้บ้าง จออาดอจาด บออาดอบาด พออาดอพาด รออาดอราด หออาดอหาดเห็นไหมคะใช้สระอาทุกคำเลยแล้วก็ใช้มาตราแม่กด หรือดอเด็กเป็นตัวสะกดด้วย ถึงจะบอกว่าคำเหล่านี้นะคะจาดบาดพาดราดหาดนะคะคล้องจองกันกับคำว่ากาด โอเคนะ ต่อไปค่ะลองเป็นคำคล้องจองสองพยางค์ซิมันจะมีความยากมากยิ่งขึ้นเช่นครูฝ้ายให้คำว่าใจดีมา เห็นตัวสีส้มไหมคะเราจะต้องสนใจพยางค์สุดท้ายนะคะนี่พยางค์ที่1นะใจพยางค์ที่1ดีพยางค์ที่2เราจะดูพยางค์ที่2หรือพยางค์สุดท้ายนั่นเอง ว่าเขาใช้สระอะไรคะเด็กๆเขาใช้สระอีดังนั้นครูฝ้ายจะหาคำที่ใช้สระอีเหมือนกันมาคล้องจองด้วย ก็กลายเป็นคำว่าอะไรคะ มีตา ใจดีนี่สองพยางค์มีตาก็เป็นสองพยางค์เห็นไหมคะ แต่คำว่ามีนี้ทำไมคะ ใช้สระอี จึงบอกได้ว่าใจดีกับมีตาเป็นคำที่คล้องจองกัน เห็นไหมคะว่าคำใกล้กัน ต้องใช้สระเหมือนกันดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ขาเก เห็นไหมคะว่าเก ใช้สระอะไรคะ A นั่นเอง ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองนะคะ พยางค์แรกของคำนั้นต้องเป็นสระอะไรคะ สระเอค่ะ ดูซิ เห มา เห็นไหมลูกว่าเขาใช้สระอะไรคะ สระเอเหมือนกันเลย อาจจะยังงงนะคะ ไปดูต่อค่ะ หา ปู พยางค์สุดท้ายคือสระอู ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองกับคำว่าหาปู คำแรกของพยางค์จะต้องเป็นอะไร พยางค์แรกของคำนั้น ต้องเป็นสระอูเหมือนกัน ก็เป็นอะไรคะ ดู แล ปู คล้องจองกับคำว่า ดู เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ แจกันเริ่มมีตัวสะกดแล้วค่ะ กันใช้สระอะนอนหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองกับคำว่ากัน ก็ต้องเป็นสระอะและนอนหนูสะกด ก็กลายเป็นอะไรคะ หันไป เข้าใจไหมคะ กันจะคล้องจองกับคำว่า หัน ดูต่อค่ะ ไถนา พยางค์หลังของไถนา ก็คือสระอา ถูกไหมคะ ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองพยางค์แรกต้องใช้สระอาค่ะ ก็กลายเป็นอะไรคะ อ่านว่าธานี เห็นไหมคะ สระอาเหมือนกันเลย ต่อไปค่ะ มี โค พยางค์หลังเป็นสระโอ ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองนะคะ คำถัดไปนะคะ ต้องเป็นพยางค์แรกเป็นสระโอ ก็คือ โล เล เห็นไหมคะ โค คล้องจองกับคำว่าโล ต่อค่ะ ใบบัว บัว อะไรคะ สระอัวใช่ไหม ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองกับคำว่าบัวนะคะ พยางค์แรกต้องเป็นสระอัว เช่นคำว่า ตัว เห็นไหม บัวกับตัวก็เป็นตัวเตี้ย ต่อค่ะ ถือ ไว้ ไว้สระอะไรคะ สระไอค่ะ คำที่จะมาคล้องจองพยางค์แรกต้องเป็นสระไอนะคะ ไม่มาค่ะ สระไอเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ลองมาเลือกคำซิ เจ้าคำไหนมาคล้องจองกับคำว่าโถยาดีคะเด็กๆ มีคำว่าขาเสียกับที่นาค่ะ ครูฝ้ายสอนว่าไง ให้ดูพยางค์แรกของคำนะคะ ว่ามันต้องใช้สระอาเหมือนกัน คำแรกนะคะ ขาเสีย ใช้สระอะไรบ้างคะ อา กับอะไรคะ A E อเป็นสระอะไร สระเอีย ต่อไปค่ะ นี่สระอะไรคะ สระอี กับสระอา หนูจะเลือกคำไหนดีคะ ขาเสียหรือที่นาดีคะ พยางค์แรกต้องเป็นสระอา เพราะฉะนั้นจากคำที่ดูนะคะ ดูคำแรกนะคะ พยางค์แรกต้องเป็นอะไรคะ ขาเสีย เห็นไหมคะ สระอาเหมือนกัน ถ้าหนูไปเลือกที่นานะคะ มันจะไม่คล้องจองกัน เพราะสระอามันไม่อยู่พยางค์แรกนะของคำว่าที่นา ตัวอย่างถัดไปค่ะ หัวไก่ หัวไก่ คล้องจองกับคำว่าอะไรดี ขอให้พยางค์แรกเป็นอะไรคะ สระไอ นักเรียนจะเลือกคำไหนดี ระหว่างคำว่าถือไว้กับไข่กาคะ ใครเลือกถือไว้ ถือมีสระอะไรบ้าง สระอือ สระไอ ไข่กาล่ะ มีสระอะไรบ้าง สระไอกับสระอา ครูต้องการให้พยางค์แรกเป็นสระไอ ควรเลือกคำไหนดีคะ ไข่กาเลยค่ะคุณครูฝ้าย สระไอเหมือนกันเด๊ะๆเลยค่ะ โอเค เก่งมาก ตัวอย่างถัดไป ต่อไปนะคะ คำนี้คือคำว่า มะไฟ มะไฟ ไฟใช้สระไอใช่ไหมคะ พยางค์ท้าย เราจะหาพยางค์แรกที่ใช้สระไอค่ะ มาดูค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ด้านซ้ายคำว่าดีใจ ใช้สระอีกับสระไอ ต่อไปค่ะ ใย บัว สระอะไรคะ สระไอกับสระอัว เอ๊ะ คำไหนที่พยางค์แรกใช้สระไอคะ ดีใจหรือใยบัวคะ เก่งมากค่ะ ใยบัวนั่นเอง แม้ว่าเป็นสระไอที่ต่างกันนะคะคำว่าไฟจะเป็นไอไม้มลาย แต่ใยบัวเป็นไอไม้ม้วน ก็ถือว่าเป็นสระไอเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเลือกคำว่าใยบัวนั่นเองค่ะ นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ สวยงามนะคะ มาดูคำว่างามค่ะ งามใช้สระอะไรคะ งามใช้สระอา ดังนั้นคำพยางค์แรกของคำนะคะ ก็ต้องใช้สระอาเหมือนกัน มาเลือกค่ะ ว่านักเรียนจะใช้คำไหนระหว่างตามหากับน่ารัก ตามนะคะสระอา หาก็สระอา ต่อไปน่ารัก หน้าสระอา รักสระอะ เอ๊ะคุณครูบอกว่าพยางค์แรกต้องเป็นสระอะไรคะ สระอา คุณครูคะตามก็สระอา หน้าก็สระอา หนูควรจะเลือกคำไหนคะ อย่าลืมค่ะว่าคำว่างามมีมอม้าเป็นตัวสะกดด้วย เห็นไหมคะ ดังนั้นควรจะเลือกคำว่าตามหาหรือน่ารักดีคะ เก่งมากค่ะ ต้องเป็นอะไรคะ ตามหา เพราะว่ามีมอม้าเป็นตัวสะกดเหมือนคำว่างามเลยนะคะ ดูซิใช่ค่ะ เก่งมากเลย เข้าใจไหมคะ สระอาเหมือนกัน แล้วก็ต้องมอม้าเป็นตัวสะกดทำไมคะ เหมือนกันด้วย ถึงจะเรียกว่าคำคล้องจองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเที่ยวแล้วนะคะ ดูที่คำว่าแล้ว แล้วใช้สระแอ แล้วก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดด้วย หนูจะเลือกคำไหนระหว่างคำว่าแม่จ๋ากับคำว่าแวววาว มาดูสระค่ะ แม่ แม่สระแอ จ๋าสระอาใช่ไหมคะ แววสระแอ วาวสระอา ซึ่งแววก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดด้วย แววแล้ววาวเลย คราวนี้เที่ยวแล้วเป็นสระแอกับวอแหวนสะกด ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองพยางค์แรกก็จะต้องเป็นทำไมคะ สระแอกับวอแหวนด้วย หนูจะเลือกแม่จ๋าหรือแวววาวดีคะ เก่งมากค่ะ ต้องเป็นแวววาว เพราะแววใช้สระแอและวอแหวนเป็นตัวสะกด เหมือนกับคำว่าอะไรคะคำว่าแล้วเลย ไม่ยากนะคะเด็กๆ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ยาว เรียว มาดูที่คำสีส้มนะคะ เรียวใช้สระอะไรคะ สระเอียค่ะ แล้วก็อะไรเป็นตัวสะกดคะ มีตัวสะกดเป็นวอแหวน เพราะฉะนั้นต้องหาคำที่เป็นสระเอียและวอแหวนเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ มาอยู่เป็นพยางค์แรกของคำ มาดูซิ คำซ้ายนะคะ อ่านว่าอะไรคะ เกี่ยว ข้าว ใช้สระเอีย วอแหวนเป็นตัวสะกด ข้าวสระอาวอแหวนสะกด ต่อไปค่ะคำด้านขวา สระเอียค่ะ เลี้ยง แต่เป็นงองูเป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็น้อง สระององูสะกด โอเค ดูยังไงคะ บอกแล้วต้องดูที่พยางค์ แรกนะคะของคำ จะเกี่ยวหรือจะเลี้ยงดีคะ เลือกเกี่ยวหรือเลี้ยงดี สระเอียเหมือนกันเลย แต่ต้องตัวสะกดเหมือนกันด้วยคือวอแหวน เพราะนั้นต้องเลือกคำว่า เกี่ยวข้าวนะคะ ไงบ้างเอ่ยภาษาไทยวันนี้คำคล้องจองไม่ยากเลย หาสระให้เจอ นะคะ ถ้ามีตัวสะกด ตัวสะกดก็ต้องทำไมคะ เหมือนกันด้วยถึงจะเรียกว่าคำคล้องจอง การบ้านวันนี้นะคะไม่เยอะเลย ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคำคล้องจองนะคะ หน้า 59 ในหนังสือทักษะภาษานะคะ มีอยู่แค่ไม่กี่ข้อเองนะคะเด็กๆ แล้วมีบางข้อที่ทำไปแล้ว ขอนักเรียนนะคะ ตั้งใจทำฝึกอ่านหาสระหาตัวสะกดให้เจอ แล้วจะทำให้เรื่องคำคล้องจองไม่ยากขึ้นนะคะ โอเคสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จบลงแล้ว ไว้เจอกันวันใหม่ในคาบถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย